ผมก็รู้สึก เออ ถ้าพวกพี่จะไป เราก็อ่ะมันก็เป็นทางเลือกที่พวกพี่เลือกมาแล้ว ผมก็ไม่ได้จะดึงไว้ แต่ว่าผมก็ขอบคุณเหมือนกันที่ อ่ะพวกพี่ก็ อ่ะอยู่ด้วยกันมานะครับ ประมาณนี้
อยู่สภาครับ เตรียมรอไปเครื่องบินครับ
มีลงจำป่ะ มีลงจำป่ะ เอารถไปจำ
หมีทองสุกจะไม่ทำต่อแล้วครับ บอกไว้ก่อนเลย
พี่หาลงจำจำนำแท็กหน่อยนี่
เฮ้ยไว้ก่อน
อ่ะโอเค
โอ้ผม
เราต้องฝากสุขุมกับแก๊งโลเปสด้วยปะเนี่ย
แล้วก็สภาที่ดูแลพวกผมมาตลอด
เพนทุกขวด เอ ดีทุกชิ้น
อ่า โอเค เอ่อ ก็ขอบคุณทองสุขด้วยเหมือนกันครับ ผมผมอยู่ตั้งแต่ผมเป็นคนขึ้นแก๊งให้ทองสุขนะ สองปี <laughs> ผมมาขึ้นสิบคนแรกให้ แล้วก็ที่เหลือก็ทยอยทยอยมาขึ้น ตั้งแต่วันแรกอ่ะ ผมนั่งทำแต่ก่อนผมปีก่อนผมว่างๆอ่ะผมนั่งขึ้นให้ทองสุขทุกวันเลย ทุกคนด้วยยี่สิบคนแรกอ่ะ ตั้งแต่ที่มันมีแค่ยี่สิบคนน่ะ ผมก็รู้สึก เออ ถ้าพวกพี่จะไป เราก็อ่ะมันก็เป็นทางเลือกที่พวกพี่เลือกมาแล้ว ผมก็ไม่ได้จะดึงไว้ แต่ว่าผมก็ขอบคุณเหมือนกันที่ อ่ะพวกพี่ก็ อ่ะอยู่ด้วยกันมานะครับ ประมาณนี้ ไม่มีอะไร
ครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณสภาทุกคนเลยครับ
เคารพเคารพในการตัดสินใจครับของของทองสุขนะครับ แต่ว่าก็
สู้สู้ต่อไปนะครับ
อ่าครับคือคือผมก็อยากยังอยากให้อยู่ต่อนะ ยังแบบเฮ้ย มันยังมีแบบ หลาย ๆ อย่างที่ที่ผมว่าทองสุขช่วยสภาได้และทำให้เมืองมันรันไปได้ คือคือผมชอบที่ทองสุขกลับมารอบนี้ที่กลับมาทำเป็นเจนนี้ ผมมองว่ามันมันมันโอเคมันดีมากๆไม่ว่าจะเป็นการไปเล่น การไปมีเรื่องทะเลาะวิวาทกับแก๊งอื่น ซึ่งพอมันดูอ่ะมันทำให้แก๊งอื่นรันแก๊งอื่นมีไฟ เพื่อที่จะขับเคลื่อน ทองสุขทำเพื่อที่จะขับเคลื่อนแก๊งอื่นๆให้ขึ้นมาสู้กับทองสุขหรือแก๊งอื่นๆได้ ผมขอบคุณทองสุขนะครับที่ที่กลับมารันตรงนี้ ยังอยากให้ทองสุขเดินไปต่อด้วยกันนะ แต่ว่ายังไงก็เคารพการตัดสินใจของทองสุข
ใครเปิดซาวอะไรมาวะเนี่ย
ตาวอยู่ไหนอะ
ครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับ
ครับพี่ขอบคุณมาก
ครับขอบคุณ
ขอบคุณสภา
ทุกคนเลยครับ
ขอบคุณครับ
แล้วก็พวกผมมีไฟตอนตอนทุ่มครึ่งนะครับ ใช่
อ๋อ
ไฟ
ไฟบิน
คนละไฟคนละไฟคนละไฟ
ไฟบินไฟบิน
เจอกันเจอกันเนาะ
โอ้
ใช่ใช่ถ้าถ้าพี่ไปไปส่งกันก็ดีเลยครับที่สภา
ได้
ได้
ที่ไหนตรงไหนเอ่ย
ครับ สนามบินเลยครับ
ใช่เราจะว่ายน้ำเหรอ
ได้
เราจะว่ายน้ำข้ามทวีปเหรอ
สนามบินค่ายทหาร
เราพาดีกว่าขึ้นเรือก
ลางลมให้
เออ
ครับกลางลมให้
ว่ายน้ำดีกว่า
ขอบคุณมากครับพี่สภาขอบคุณพี่สภาทุกคนเลยครับ
ว่ายน้ำ
ครับพี่อ่ะ
ครับ
ไอจิมมี่เราจะว่ายน้ำข้ามทวีปเหรอ
ว่ายน้ำไปเหรอพี่
ไว้เจอกันนะครับพี่เดี๋ยวผมไปแล้วครับต้องไปแล้วจริง
เฮ้ยรถหายไปไหนอ่ะ
ผมพาทิ้งผมพาทิ้ง
ก็
ครับครับ
เออพี่ตำรวจครับ
ครับ
จะมาสมัครเข้าตำรวจหมดเลยครับ ตรงนี้
โอเคส่งบัตรประชาชนทีละคนเลย
เข้าตังค์ไม่เปลี่ยนชุดจริงเหรอ เออ
นี่เรื่องจริงใช่ไหม
ไอ้เหี้ยนี่มัน
ใช่ครับพี่ผม
ดูแปลกแยกจังวะ
มามาอำอำลาให้พี่ตำรวจทุกคนครับ ใช่ใช่แล้วก็แบบก็ story ที่ผ่านมาทั้งหมดทั้งมวลตั้งแต่สมัยนู้นจนมาสมัยนี้ก็สนุกมากครับ ขอบคุณพี่ตำรวจทุกคนแล้วก็แบบก็ก็มาอำลานะครับผมใช่ใช่
ได้เลยไม่มีปัญหาครับ ขอบคุณทุกคนครับ
ก็ขอบคุณครับ ขอบคุณที่ที่เป็น story ดีๆ ให้เมือง
ครับ
ขอบคุณนะครับ
ฝากฝากบอกคนที่เข้ามาอย่างด้วยนะครับฝากบอกด้วย
ได้ได้ได้บอกให้
ใช่ครับ
บอกให้
ฝากฝากบอกด้วยครับ
ได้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 
ครับพี่ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ครับ
เอ้ยขอบคุณครับ
เจอกันเจอกันเจอกัน
ไอ้เหี้ยยังไม่มาเลย
สู้ๆครับสู้
เออฝากบอกป๊าป๊าด้วย
รถ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราจะไปรอที่เครื่องบินแล้วปะ
ได้เลย
ไอ้เหี้ยนี่ใครจะซื้อรถกูไปเนี่ย
ไม่ไปขอบคุณหมอซะหน่อยเหรอ
พี่ตำรวจนะพี่ตำรวจอยากไปส่งได้นะครับพี่ที่สนามบินทุ่มครึ่งนะครับพี่
ครับ
ได้ครับ
ๆนั่นแหละโชคดีโชคดี
จะไม่ไปขอบคุณหมอสักหน่อยเหรอ
น่าน่าจะไปแล้วครับพี่
ที่เขาเคยช่วยชีวิตเราไว้
ตังค์หน่อยได้ไหมตาตา
ได้ครับ
ได้
ขอตังค์ไปใช้ที่อื่นตอนที่ต่างประเทศ
ฮะ skip เราไปอีกเหรอเฮีย
โทษที
เป็นหมอแดงเลยได้ไหม
เออ
โอ้โห
เป็นหมอดำได้ไหมครับ
หมอลบบินให้หน่อยได้ไหมครับหมอ
โอ้โห ไม่ได้เลยสักอย่างที่ขอมา
ผมงอกว่าไป
ก็ ก็อ้าว
ตามนั้นเลยครับหมอ
โอเคครับ รับทราบ
ไม่ครับพอดีว่าจะมาลาครับ พอดีจะไม่มีทองสุขแล้ว แล้วก็อยากขอบคุณคุณหมอทุกคนมาก ๆ เลยครับ ที่แบบที่ผ่านมาแบบเล่น story กันสนุกมากอะไรเงี้ย
ขอบคุณที่พยายามช่วยไม่ให้เออ
ใช่ขอบคุณ ขอบคุณที่แบบทำงานเต็มที่ครับ แล้วก็
ใช่ครับ
สนุกมากๆเลยครับ ตลอดที่ผ่านมา ขอบคุณคุณหมอทุกคน ขอบคุณทุกอย่างที่ผ่านมาครับ ขอบคุณมากๆเลยครับ
ครับผมขอบคุณเหมือนกันนะคะ หมอไม่รู้จะพูดอะไรเลย
สรุปแล้วให้ ให้ช่วยไล่เคสไหมเนี่ย
อืมไม่ได้สิ <laughs> เอ่อเอ่อหมอก็ขอบคุณเหมือนกันนะคะ ขอบคุณที่ผ่านมาที่ที่มี story สนุกสนุกให้หมอได้เล่นเนาะหมอก็ได้เล่นแล้วสนุกมากเลย สนุกจริงๆ เพราะว่าเอ่อเพราะว่าตัวหมอเองก็อยู่ในเกือบทุก story ที่ทองสุกเล่นแล้วก็ทุกครั้งก็ผ่านไปได้ด้วยดีเนาะแล้วก็สนุกมากครับ ไม่มีอะไรติดขัดหรือมีข้อผิดพลาดอะไรเลยก็
แล้วก็ขอ
ทุกครั้งที่เล่นก็สนุกมาก
ขอโทษด้วยนะครับ กับทุกอย่างที่ผ่านมาไม่ว่าจะทำอะไรผิดหรือว่าอะไรยังไง ขอขอโทษแทนเพื่อนๆทุกคนแล้วก็ขอโทษที่ผ่านมาด้วยครับ ขอบคุณนะครับ
ตรงนั้นไม่ต้องร้องไห้น้อง ไม่ต้องร้องไม่ต้องร้อง
คุณ Thuangok ที่ชอบมาจีบพี่บาโวใช่ไหมเนี่ย
อุ๊ย เอ้า
ใช่แล้วใช่แล้วใช่แล้ว
อุ้ย
แรงมาก
เห็นเจ้ามาจีบทุกเช้าไง
แต่มันจะ
มาตอนเช้าด้วยโอ้โห
อุ๊ยโอ้
อันนี้
ไม่เคยรู้
อันนี้แปลกๆนะดิ
ความลับถูกเปิดเผย
อุ้ย
เอาคือไม่เคยมีใครเรื่องรู้เรื่องนี้เลยครับ คุณหมอ
โอ้ไม่มีดอกขอโทษค่ะ
โอ้จะร้องจะร้องไห้เพราะเรื่องนี้แหละครับ
อุ้ยอืมไม่เป็นไรนะ
เพราะบาโวเขาไม่ได้รักถั่วงอกแล้วอะดิชีวิตมันเศร้า
เขาเคยรักใช่ไหม
เขา
ฮัลโหลครับ ผมกำลังไปสนามบินแล้วครับ
เขา
แป๊บนึงนะครับ
ไฟโทรตามอีกแล้ว
สจวตแป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวกำลังขับรถไปแล้วครับ ตอนนี้เตรียมคนอะไรอยู่ครับ แป๊บนึงนะครับ
อ่า
เอ้ยทุกคนเราเราต้องไปสนามบินกันแล้วครับ ตอนนี้
ขอบคุณนะครับ
นัดแล้วครับ
คุณหมอขอบคุณครับ
โอเคค่ะขอบคุณนะคะ
ครับผมครับผมครับ